1,247,000
1,247,000เนาะ เต้นเดาะเต้นล่องดีใจ สิได้เมือแล้วปะออกไปถ่าพ่ออยู่นอกปะ ถ่าพ่ออยู่นอกปะ เด้มานั่งถ่าอยู่นี่ เด้ดีใจได้เมื่อแล้วว่าสิได้เมื่อหนูหวนอยู่บัดนี้เอ้ยดีใจบ่ดีใจบ่ เย่เห็นอะไรเย่ได้เมื่อแล้ว แตกต่างจากว่านนี่หลายว่านนี่ไห้ว่านนี่อยากเมื่อ เบิดแล้ว มีหมู่มาใหม่อะน้องแฝด <laughs> น้องแฝด ปิดไว้แล้วบ่
แบตเบิดแล้ว
แบตเบิดแล้วลูกเอาไว้ซะลูก กูพี่น้องเอ้ยมีน้องแฝดมาใหม่เนาะ <laughs> มาเป็นไข้คือกัน พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อสวัสดีเด้อจ้าเด้อเนาะ พ้อกันตอนเช้ามื้อที่3พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่3แล้วพี่น้องเอ้ย2มื้อ เอ้ย2คืน3มื้อแล้วเนาะ3มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่หมอเพิ่นก็เอิ้นไปเบิ่งผลตรวจเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งผลตรวจ เพิ่นว่า อานนท์อานนท์ แม่มีแนวสิบอกได้ดอกแม่มีข่าวสิบอกสบายดีก่อนนะ สบายดีก่อน โดย มื้อนี้หมอว่าอานนท์เมื่อไรแล้วว่ะ ฮะ ดีใจอยู่บ่ ดีใจเอ้าดีใจคือหน้าบ่ดีใจ <laughs> เห็นน้องไห้อะ นี่แมวใส่นี่ได้ลูก หมอว่าจักหน่อยเอายาว่าเอาเข็มออกแล้วก็ เอายาเมื่อกินยาอยู่เฮือนว่ะ
เอาออกเลย
เมื่อกินยาอยู่เฮือน
เอาออกเลยเอาออก
เบิ่งหาพอเอาออกให้ดอก ยันขาด เมื่อกินยาอยู่เฮือนเอาเนาะพี่น้องเมื่อพักผ่อนอยู่เฮือนเอาพุ่นนะเพราะว่าตรวจเบิ่งบ่มีไข้แล้วเนาะ2มื้อ2มื้อบ่มีไข้แล้วพี่น้องเอ้ย
ตัดมือหน่อย
ปลดเข็มออกแล้วสิได้เมื่อแล้วบัดนี้อานนท์ เมื่อแล้วลูกเอ้ย หมอว่าเอายาเมื่อกินว่ะ ถ้าว่าคนน้อยบ่อยากมาซักยาอีกนะให้กินยาตามเวลาเด้อว่ะ ได้ยินบ่ลูก
บ่ต้องจับดู
กินยาตามเวลาเด้อ
เป็นในนึง
เจ็บหน่อยนึง <laughs> คิดงอขี้งอเด้
จับไว้จับไว้ แล้ว
แล้ว เอ้ เย้ เมื่อพุ่นแหละเพิ่นว่าเมื่อรักษาอยู่เรือนกินยาตามเวลา
มันอยากออกเลย
โดยใกล้สิได้ออกแล้วลูกถ้าหมอเพิ่นว่าไปเอายาเด้อเฮาจังเมื่อลูกนั่งท่าอยู่นี่ก่อนเพิ่นจัดยาให้ก่อน น้องซักยาอีกแล้ว น้องเฟด <laughs> เนาะ เห็นเด็กน้อยนะรู้โตนพี่น้องเอ้ย ใจมาเบิ่งอยู่บ่องเอาเข็มออกอะมาเบิ่งอยู่ค่ะบ่องเอาเข็มออก
จอดออกจากงง
เอ้เพิ่นถอดออกให้ได้นะเพิ่นเอาออกได้ลูกเอ้ยน่ะ น่ะสาวหมอออกให้แล้ว
อ๋อได้ด่ะ
เอาออกแล้ว
มันชื่อว่าได้เจ็บเลย
เออบ่เจ็บแล้วว่าออกแล้วเนาะ <laughs> เมื่อแล้วบัดนี้หมอ ลุงหมอบอกว่าถ้านุ่นบ่อยากมาอีกนะให้นุ่นกินยาเป็นเวลาเด้อลูกเด้อ กินยาเป็นเวลาแล้วก็บ่ให้ดื้อ ให้กินยาก็กินเลยเด้อแต่เช้าเด้อเด้อ เมื่อกินยาต่อเอาอยู่เรือนว่ะเออ โอ้ย จักหน่อยลุงหมอให้ไปเอายาเฮาจังไปเอายาลูก จักหน่อยก่อนสิได้เมื่อแล้วดีใจบ่ ดีใจบ่ ได้เมื่อแล้วดีใจอยู่บ่ แม่นอยู่บ่อยู่ต่อบ่คะ บ่อยู่ <laughs> ให้เมื่อแล้วเย้ไป ถ้า
เจ็บ
หืม
เจ็บ
เจ็บค่ะเจ็บใช่ลูก เจ็บบ่มือนะมาเบิ่งอยู่ค่ะ เจ็บแล้ว
เอาออกจากนี่นะ
เออมันบ่มีมันเลือดบ่ออกก็ออกได้เด้อลูก จักหน่อยก่อน เพิ่นเจ็บมือ คนมันแฮงแพงคิงเนาะสาวลุง คนแฮงแพงคิงอยู่
แม่เบื้องนี้ที่เป็นสีขาวเบื้องนี้จะ
เออมันนั่น มันลอกหั้นแหละลูกเอ้ย
มันลอย
เฮาติดสกอตเทปหลายโพดเอออย่าไปฉีกมัน เออบ่ต้องฉีกมัน
ชื่ออะไร
เออมันฉีกบ่ได้ดอก นะเห็นบ่น้องให้น้องถือเข็ม <laughs> ตัดภาพมาอีกบัดนี้มาอยู่ข้างนอกแล้วพี่น้องเอ้ย มารอเอายาบัดนี้เนาะพี่ๆมานั่งพี่ลูกเพิ่นตำเด้ลูกมานั่งพี่ไปนั่งพี่ เออ <laughs> นั่งนี่ลูกเพิ่นตำเด้เพิ่นย่างไปย่างมาลูก
แม่เฮ็ดหยัง
โดย ถ้าเอายาลูก
แม่เฮ็ดหยังอ่ะ
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปปะดุงเบิ่ง ย่างแล้วดูดีใจสิได้ออกเนาะม่วนเลยอยู่ นั่งลงลูกอะ คนน้อยเฮากับพี่น้องเอ้ยดีใจ สะดีดสะดิ่งอยู่ <laughs> ย่างหวนอยู่ เฮ้ย ถ้าเอายาเมื่อกินอยู่เฮือนบัดเนาะ พี่ลูกมาเบิ่งก่อนลูกมาเบิ่งอยู่เจ้ากินยาแบบไหนนี่ พี่มาพี่ลูก
อันนี้ให้กิน 2.5 มิลเด้อ เห็นฮอดขีด 2.5
อ๋อ 2.5
โดย
เช้าแลงเด้อ
โดย
อ๋อ
อันนี้5 มิลเช้าแลงมันมีเจาะอยู่ทางในเย็นฮอดเลข5เด้อ
โดย
อันนี้เช้าหนึ่งหลอดแลงหนึ่งหลอดมันเป็นหลอดคืออยู่ทางในบนอันเขาให้กินน่ะเด้
อ๋อ โดยโดย
โดย
ตัวนี้คือการเช้าหนึ่งแลงหนึ่ง ตัวนี้แม่นผสมน้ำเก้าเด้อ9 มิล
มีบวงมันมีบวงมันอยู่เนาะ
คันผสมคู่แล้วมันสิกระเทินผสมเอาเก้าก็ได้
อ๋อ
อ๋อเราผสมใส่สะแลง
ดูดขึ้นมาฮอดเลข เก้านี้ แล้วก็เอาน้ำลงนี่เบิดเลยเอาลงจนเบิดแล้วก็ใส่น้ำละลายนะ หันแล้วก็ดูดขึ้นมาฮอดเลข3ให้กินแต่ตอนเช้ามันจะได้กินอยู่3มื้อกล่องนี้นะ
อ๋อโดย
แล้วเราใช้ให้เลยได้เมื่อยานไข้บ่ได้
อ๋อ
ใช้นี่เอาน้ำใส่จอกมาแล้วก็ดูดขีด ฮอดเลขเก้าก็ได้แล้วก็ปล่อยนี้
คนเจ็บชื่อ
แล้วก็ดูดน้ำลงจนเบิดแล้วก็บัดให้กินดูดขึ้นฮอดเลข3
อ๋อ แล้วเราก็
อ๋อกินฮอดเลขสาม
โดย
ต้องกินแต่ตอนเช้า
เศร้า
ชื่อพรสอง
ค่ายาแม่น ที่เจ้านอนโรงหมอได้เนาะ
โดย
ทั้งเบิด1,247,000
1,247,000เนาะ
ชื่อพรนาพรแก้วแม่นบ่นี่ พรมีสอง
คนน้อยพี่น้องเอ้ย เต้นเดาะเต้นล่องดีใจ สิได้เมื่อแล้วปะออกไปถ่าพ่ออยู่นอกปะ ถ่าพ่ออยู่นอกปะ เด้มานั่งถ่าอยู่นี่ เด้ดีใจได้เมื่อแล้ว นะพี่ลูกมานั่งถ่าอยู่พี่มะ พี่มาพี่ คุณห้วนอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิได้เมื่อหนูห้วนอยู่บัดนี้เอ้ยดีใจบ่ดีใจบ่ เย่เห็นอะไรเย่ได้เมื่อแล้ว แตกต่างจากว่านนี่หลายว่านนี่ไห้ว่านนี่อยากเมื่อ ไข้ก็ยังพ่ออยู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เลยให้เอายาเมื่อกินเอาเนาะ ก็เลยแพงแน่พี่น้องเอ้ย รวมกันเบิดพอดีเกือบ3 ล้านเนาะพี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่าย2 มื้อ 3 มื้อนั่น จะมาเอายามื้อสรุปเอ้าเข้าไปจังน้อยออกบ่ไล่เอ้าสิได้อยู่ต่อเอ้า เฮ็ดไปทุกชีพเอ้า ให้พ่อใส่เลยนะ ไปเมื่อบาดนี้เมื่อแล้ว ลาแล้วลงหมอบ่มาแล้วบาดนี้เนาะ ผู้เต้นเลาะเต้นลองไปผู้พี่น้องเอ้ย บ่ขี้เกียจฮอดรถบาดนี้ <laughs> โดย
เออมันก็มือสุดท้ายแล้วมาใส่ยา
โดยเมื่อปะแล้ว <laughs> โดย ได้พอเปิดไว้อยู่ ขี้งอ ได้พอเอากระจกลงอยู่
อยู่ทางหน้า หาอยู่ทางหลัง
โอ้ยยันฝนตกห้ามหัว จังหน่อยเป็นไข้ได้มาอีกแล้วหะลูก
หาอยู่ทางหลังลูก
ได้พอไขไว้ได้ลูก
อยู่ทางหลัง
เออทางหลังนี่เด้นี่เบิ่งเบิ่งแม่สิไขประตูให้ ขึ้นมาฮอดรถแล้วป้าลุงเอ้ย ขึ้นมาฮอดรถแล้ว เดี๋ยวเบิ่งโทรศัพท์มันบ่เมาบ่เผื่อมือฮอดเฮือนค่ะลูก บ่เมา โทรบอกตู้เต้นบ่ เออมาแม่โทรบอกตู้เต้นมา เอ้ยโทรบอกตู้เต้นก่อน นนในเมื่อแล้ว แล้วเด้อ
มันจะดังเมื่อ มันจะดังเมื่อ
น้องก็นั่งขี่รถเมื่อ โดย
มันได้หอดเรือน
พอดี เออพอดีได้เฉพาะกัน โดย
คำนี่
โอ้ แม่ตู้ใกล้สิฮอดเฮือนแล้วจ้ะพอดี พอดีแล้วแม่ตู้เมื่อถ้าเมื่อหาเสร็จอันว่า
มันตู้ถือโทรศัพท์มานำบ่
อัน เสร็จเฮือนถ้า อ๋อแม่นแขวแล้วเนาะ แม่นแขวแล้วเนาะ ถามแนวมักเลิศ เพิ่นออกมาแล้วเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นว่า อันโทรบอกแม่ตู้แน่เพิ่นว่าเมื่อแล้วเพิ่นว่า
เอ้ยช่างได้นะ
เออ กำลังนั่งรถเมื่อ
เออฮอดก่อนไม่ตู้อยู่บ่จ๊ะ ຮອດໜ້າອັນພໍ່ເຖົ້າບຸນນີ້ນະ ໜ້າ
ก็สิช้าຍ້ອນອັນທາງຫັ້ນແຫຼະ ທາງເຂົ້າບ້ານເຮົາແຫຼະ ຝົນຕົກເປື້ອນເນາະນົນ. ເອົາ ບອກແມ່ຕູ້ແລ້ວແມ່ລູກ ເອົາ ບອກເຮົາຊິເມືອ ໃກ້ຊິຮອດ ພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນເດີ.
ໃກ້ຈະຮອດ ພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນ.
ໂດຍ.
ໄປ ເມືອແລ້ວ ເມືອບ້ານແລ້ວ ເມືອເຮືອນແລ້ວ. ດັງເລີຍ. ເອົາຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ລ່ຳລາໄປເດີເນາະ. ພາກັນເປີດກະຈົກເມືອ ລົມຄັກປານຫຍັງ. ພາກັນເປີດກະຈົກເມືອ ສອງຄົນເມົາລົດ ລົມຄັກປານຫຍັງ. <laughs> ພໍກໍເລີຍເປີດຮອດແອເລີຍ. ເອົາຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປພົບພໍ້ກັນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ບາດນີ້ຄລິບໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິດເຄາະເບິດເຂັນເນາະ ພໍດີເບິດໄປເກືອບ 3 ລ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກືອບ 3 ລ້ານນະ ຕອນນັ້ນກະລ້ານ 8 ຕອນນີ້ກະລ້ານປາຍເນາະ. ລ້ານເທົ່າໃດກໍບໍ່ແສນກີ້ນີ້? ລ້ານ 200,000 ໂອ້ ພໍດີ 3 ລ້ານລະ 3 ລ້ານປາຍ 3 ລ້ານໜ້ອຍໆ. ຕອນນີ້ລ້ານ 2 ແສນ ຕອນນັ້ນລ້ານ 8 ພໍດີ 3 ລ້ານໜ້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດເຕີ 3 ລ້ານປາຍວ່າຊັ້ນຊະ. ເອົ້າ ເອົາຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຳລາໄປແລ້ວເນາະ ເບິດເຄາະເບິດເຂັນ. ດີເຊົາບາດນີ້ເນາະ ເມື່ອກິນຢາເປັນເວລາແລ້ວກໍແມ່ນເຊົາບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍເນາະ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ. ໂດຍອວຍພອນກັນມາຫຼາຍໆຄົນພີ່ນ້ອງ ວ່າດີເຊົາໄວໆເດີເນາະ. ໂດຍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເຊົາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ຄລິບນີ້ກໍລ່ຳລາໄປເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີ ອານົນ ສະບາຍດີປ້າລຸງແມ່ລູກ ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ໂດຍ ເຊົາແລ້ວ. ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.